สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะขอพลังงานไพ่ดึงพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในช่วงนี้รวมไปถึงแนวโน้มในอนาคตนะคะ เรามาดูไพ่ที่เราได้กันนะคะ Wedding House Flying นะคะ การอ่านพลังงานจากไพ่นะคะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมเนาะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆเราจะได้มาเป็นเพื่อนฟังเรื่องเล่าไปด้วยกันนะคะ เรามาดูข้อความที่เราได้จากไพ่นะคะ Wedding นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเหมือนกำลังสะท้อนถึงพันธสัญญาความผูกมัดความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นระหว่างคุณกับเขาหรือคือคนนั้นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณแหละนะคะ มองว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ตั้งใจจะสร้างอนาคตร่วมกันอยู่แล้วเนี่ยดูสินะคะ Wedding เนาะแต่พลังงานที่ออกมานะคะ มองว่าไม่ใช่เฉพาะแค่สื่อถึงเรื่องของการแต่งงานเฉยๆนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยนะคะ อยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกันมองไปถึงอนาคตเลยนะคะ ข้อความต่อมานะคะ house นะคะ บ่งบอกถึงบ้าน บ่งบอกถึงครอบครัว บ่งบอกถึงความมั่นคงนะคะ ซึ่งพอมาอยู่คู่กับ wedding เนี่ยนะคะ มันกลับกลายเป็นในลักษณะที่สื่อถึงความมัดในพื้นที่ที่เหมือนจะปลอดภัย แต่จริงๆนะคะ มองว่าในสภาวะตอนนี้ อาจจะกลายเป็นความอึดอัดก็เป็นได้นะคะ เพราะถ้าสื่อถึงบ้าน บ้านคือที่พักใจนะคะ แต่ในตอนนี้ในความรู้สึกของคุณน่ะนะคะ บ้านกลับกลายเป็นกรงขังที่สวยหรูหรือเปล่านะคะ ภายนอกอาจจะดูดีนะคะ แต่ข้างในอ่ะบางทีอาจจะมีรอยแตกร้าวที่มันเกิดจากความรู้สึกนะคะทำไมถึงสื่ออย่างนั้นนะคะ เพราะสุดท้าย Flying นะคะ พลังงานไพ่ตัวนี้สื่อชัดเจนเลยเนาะ เหมือนกับ เป็นพลังงานที่เหมือนแบบนอนฝันร้ายอ่ะนะคะ ไพ่ใบนี้คือพลังงานแห่งการที่ อยากจะตื่นจากฝันร้าย Flying นี้เป็นข้อความที่สื่อว่าอยากบินหนีอยากออกไปจากพันธนาการนี้เหลือเกินนะคะ ซึ่งสื่อถึงว่ามันเป็นพลังงานความรู้สึกของคุณน่ะ ที่คุณอยากจะบิน หรือว่าอยากที่จะ ละทิ้งพันธนานี้ไม่อยากที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว ไม่อยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้ว พอรู้สึกว่าเป็นกรงขังชีวิตหรือแม้แต่กระทั่งความรู้สึกนะคะ ซึ่งถ้ามองดูข้อความทั้ง3ข้อความเนี่ยนะคะ เหมือนเป็นข้อความที่จักรวาลนะคะกำลังจะสื่อถึงคุณว่า คุณเคยอยู่ในพันธนาการที่แบบว่าเป็นพันธนาการที่สัญญาด้วยความสัมพันธ์ที่เหมือนจะมั่นคง ดูเหมือนจะปลอดภัยนะคะ แต่ความจริงแล้วอ่ะมันกลับกลายเป็นพันธนาการที่กักขังความรู้สึกของคุณเอาไว้ เพราะอะไรนะคะ เพราะบ้านที่คุณมองว่าตั้งแต่แรกๆอ่ะ ควรจะเป็นที่พักใจ ตอนนี้สิ่งนี้นะคะที่คุณมองว่าจุดนี้ควรจะเป็นที่พักใจ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นกำแพงที่บีบให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ หายใจไม่คล่องนะคะ ความรักที่เคยฝันตอนนี้กลับกลายเป็นกรง ที่ขังคุณไว้ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและในวันนี้นะคะ Flying อ่ะเป็นข้อความที่สื่อชัดเจนว่า มันถึงเวลาที่คุณน่ะจะปลดพันธนาการและโบยบินออกจากกรงเนี้ยนะคะหรือจากบ้านหลังนี้เพื่อที่จะไปสู่อิสระ คืนอิสระให้กับความรู้สึกของคุณ ไม่ใช่การที่ถูกขังหรือพันธนาการ ในลักษณะที่เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า toxic หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันเต็มไปด้วยสิ่งที่มันทำให้คุณทุกข์ใจไม่มีความสุขตัวนี้คือพลังงานไพ่ที่สื่อเพราะฉะนั้นพลังงานความรู้สึกนะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้มองว่าอดีตคุณอาจจะคาดว่าความสัมพันธ์นี้คือที่พักใจคือที่ปลอดภัยคือที่มั่นคง แต่ปรากฏว่าในตอนนี้กลับไม่ใช่ สิ่งนี้กลับกลายเป็นกรงขังคุณในด้านความรู้สึกอาจจะอึดอัดอาจจะเหนื่อยล้านะคะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันทำให้คุณนอนไม่เป็นสุขหลับไม่เป็นสุขก็คือฝันร้ายนะคะเพราะฉะนั้นความรู้สึกของคุณก็คือฉันไม่อยากจะฝันร้ายอ่ะ ฉันอยากจะตื่นจากฝันร้าย นั่นสื่อถึงการที่อยากจะออกจากพันธนาการความผูกพันนี้เรามาดูนะคะว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณนะคะกับเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเรามาดูในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเนาะมาดูเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้นะคะราชินีถ้วยเหมือนกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างใช่ไหมนะคะเป็นพลังงานที่คุณมองมาที่ถ้วยถ้วยคือความรู้สึกมองว่า สิ่งที่คุณกำลังคิดกับสิ่งนี้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังลังเลในการตัดสินใจหรือสิ่งที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณในตอนนี้ มองว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อความรู้สึกของคุณเนาะแต่งงานด้วยกันมาเนิ่นนานบางทีสิ่งนี้ อาจจะสื่อถึงลูกก็เป็นได้นะคะเนี่ยเพราะมีรูปเด็กขึ้นมา มองว่าตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้แหละ แต่สิ่งที่คุณลังเลแล้วก็คิดถึงความรู้สึกอาจจะเป็นความรู้สึกของลูกนะคะอันนี้คือพลังงานเนาะนี่ไงนะคะ The Hangman ขึ้นมานะคะเป็นพลังงานที่สื่อถึงว่าคุณคิดมานานแล้วนะ คุณใช้เวลากับสิ่งสิ่งนี้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะคะกับการที่ แบบคิดว่าเฮ้ยฉันจะเอายังไงดี เพราะคุณรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณน่ะมันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้มีความสุข แต่สิ่งที่คุณน่ะกำลังทำอยู่ในตอนนี้ เพราะความรู้สึกของคนที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณมองว่าน่าจะเป็นลูกหรืออาจจะสื่อถึงคนรักของคุณหรือแฟนคุณนะคะ นี่ไงนะคะ มองว่าเป็นลูกนะคะ เพราะว่าพลังงานของเด็กถือไม้เท้าขึ้นมา เพราะฉะนั้นมองว่าพลังงานในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจ ที่จะทำอะไรบางอย่างในตอนนี้ ซึ่งถ้าตามพลังงานไพ่นะ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเพราะว่าเพื่ออยู่เพื่อลูกก็เป็นได้นะคะ อยู่เพราะคิดถึงความรู้สึกของลูก ว่าลูกจะขาดความอบอุ่น หรือบางทีอยู่เพราะในช่วงนั้นอาจจะเป็นในสภาวะที่ คุณตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่งคลอด แล้วก็เลยต้องอยู่ในสภาวะที่แบบว่า ต้องทนยอมอยู่ในความสัมพันธ์ในบ้านหลังนี้กับเขาหรือเธอคนนี้ไปก่อนอะไรประมาณนี้ เพื่อที่จะรอให้ลูกโตขึ้น ซึ่งตอนนี้ถ้ามองดู เด็กถือไม้เท้านี่มองว่าโตได้ในระดับหนึ่งละ มาดูต่อสินะคะ นะคะ ซึ่งถ้าดูแล้วเนาะพลังงานนะคะ คนที่ทำให้คุณเครียดน่าจะเป็นแฟนหรือคนรักของคุณนะคะ เพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้ คือตัวแฟนคุณเองเขาค่อนข้างที่ ถ้าดูคือเหมือนแบบ แต่ก่อนถ้าไม่ได้มีหน้าที่การงานที่ดี เหมือนตอนนี้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะคะ พอเริ่มมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นน่ะ มันเหมือนกับว่าคุณกับเขาก็เริ่มมีปัญหาที่แบบเงียบๆใส่กัน ไม่ค่อย ได้พูดได้คุยกัน ยิ่งทำให้คุณแบบเป็นสภาวะที่แบบว่า มีความเครียดมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้คุณตัดสินใจได้บอกเลยว่าคุณจะต้องยอมรับความเป็นจริงในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนคุณว่าตอนนี้เป็นยังไง และความจริงตัวนี้อาจจะสื่อถึงว่าคุณอาจจะต้องสื่อบอกกับลูกคุณด้วยว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้มันเป็นยังไงก่อนที่คุณจะตัดสินใจ เพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณน่ะคิดอยู่คนเดียว การที่คุณคิดเองอยู่กับสภาวะตรงนี้มันทำให้คุณเครียด คุณอยู่กับตัวเองอยู่นิ่งๆกับตัวเอง เพราะถ้าดูแล้วคือตัวแฟนหรือคนรักของคุณเองเขาไม่ได้รับรู้นะ เหมือนเขาเฉยมาก เหมือนเขาไม่ได้แบบใส่ใจหรือว่าสนใจหรือว่าแคร์ความรู้สึกของคุณแล้วในตอนนี้ เพราะสิ่งที่เขาทำในตอนนี้มันเหมือนแบบ เขาทำเขาอยู่ด้วยหน้าที่ หรือบางทีถ้ามีในเรื่องของความรับผิดชอบต่อลูกนั่นสื่อถึงว่าเหมือนแบบอยู่ด้วยกันเพราะหน้าที่อะถ้ามองถึงความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เหมือนดูนิ่งๆค่ะ อันนี้คือพลังงานของเขาเนาะนี่ไงนะคะ The Tower เกิดขึ้นมาแสดงว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะที่มันเกิดขึ้น มองว่าไอเหตุการณ์เนี้ยมันน่าจะเป็นการตัดสินใจของคุณแหละที่คุณจะตัดสินใจ เพราะสิ่งที่คุณตัดสินใจคือหนึ่งคุณมองว่าคุณน่ะอยากที่จะ ไปเจอ ความสุขในชีวิต ความสุขในใจ คุณอยากเจอแสงสว่างอะไรประมาณนั้น เพราะตอนนี้สภาพที่อยู่ คือตอนนี้คือเครียดนะคะ เครียดเพราะแฟน เครียดเพราะลูก คำว่าเครียดเพราะลูกอาจจะสื่อถึงว่า คือตัวแฟนคุณอ่ะ เขาไม่ได้แบบ มีความรู้สึกในเรื่องของว่ามีความรักความเอาใจใส่แล้วแต่เขาอยู่เพราะหน้าที่ ซึ่งตอนนี้เหมือนคุณกับแฟนอยู่ด้วยเพราะหน้าที่ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือบางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าคุณก็ยังมีความผูกพันกับตัวแฟนคุณนะ แต่แฟนคุณเฉยมากนะ ถ้ามาดูแล้วนะคะ คุณอยู่เพราะความผูกพันกับแฟน อยู่ในความสัมพันธ์นี้เพื่อลูก ก็เลยอยู่แบบอยู่ในสภาวะที่ไม่ได้มีความสุขทุกข์ใจนะคะ ตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจว่า ถ้าคุณตัดสินใจทำตามในสิ่งที่คุณต้องการหรือความรู้สึกของคุณน่ะ ลูกคุณจะรู้สึกยังไงนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณคิดเนาะ เพราะถ้ามองดูแล้วในตอนนี้มันเหมือนกับคนที่คุณให้ความสำคัญน่าจะเป็นลูกนะคะ ซึ่งในสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจนะ หนึ่งดาบขึ้นมานั่นสื่อถึงว่าคุณต้องยอมรับความเป็นจริง เมื่อไหร่ที่คุณยอมรับความเป็นจริงนะคะ คุณจะสามารถตัดสินใจได้ แล้วคุณจะเจอ แสงสว่างก็คือ เจอทางออกของปัญหาที่คุณเจออยู่ในตอนนี้ เพราะถ้ามองดูแล้วอ่ะพลังงานของ9เหรียญนั่นสื่อถึงว่า มันเหมือนใจคุณน่ะพร้อมอยู่แล้วนะกับการที่จะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าแม่เลี้ยงเดี่ยว เพียงแต่ว่าในช่วงนั้นที่ยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์อาจจะสื่อถึงว่าลูกกำลังเล็ก หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นกำลังตั้งครรภ์อยู่ก็เป็นได้เนี่ยพลังงานตัวเนี้ยนะคะมันเหมือนกับคุณบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันรู้ว่าฉันทุกข์ใจฉันไม่มีความสุข แต่ก็คือยอมอยู่จนกว่าว่าลูกอาจจะโตในสภาวะหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะดูแล้วพลังงานของเขาเนาะมันเหมือนกับตัวเขาเอง กำลังที่จะไปนะจากความสัมพันธ์ในตอนนี้คุณสัมผัสได้เลยว่าตัวแฟนคุณเองมีความต้องการที่จะจบความสัมพันธ์นะคะนี่เพราะว่าตัวแฟนคุณเหมือนเอาความรู้สึกไปให้ กับอีกคนหนึ่งละ แสดงว่าถ้าสื่อจากพลังงานไพ่นะคะ คุณทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพื่อลูกประกอบกับนะคะคุณอาจจะยังมีความผูกพันกับเขาแต่ในความรู้สึกของแฟนคุณมองว่าเขาเฉยมากเขาอยู่เพราะหน้าที่อยู่แค่เพียงเพราะว่าตัวอยู่แต่ใจเขาไปหาคนอื่นค่ะแล้วเขาพร้อมที่จะออกไปเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้มันเหมือนกับคุณทุกข์คุณเครียด ความทุกข์ความเครียดอะไรต่างๆอยู่กับคุณนะเครียดมากบางทีอาจจะเป็นสาเหตุทำให้คุณเจ็บป่วยได้นะคะอันนี้คือพลังงานที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะหรือเพิ่งอาจจะเพิ่งผ่านมาก็เป็นได้นะคะเพราะมองดูแล้วอ่ะคุณก็สัมผัสได้ว่าตัวแฟนคุณเองไม่มีใจแล้วนะคะเขาไม่ได้มีความสุขแล้วในตอนนี้นะคะแล้วมันกลายเป็นว่าตัวเขาเองอ่ะก็ค่อนข้างที่จะพอเขาไม่มีความสุขเขาก็เลยออกไปหาความสุขนอกบ้านนะคะอันนี้คือ ลักษณะ action การกระทำนิสัยสันดานของตัวคนรักหรือแฟนคุณนะ เพียงแต่ว่ามันเหมือนกับที่ผ่านมาเนาะ เขาไม่มีความสุขเขาออกไปหาความสุขแล้วเขาก็คุยไปเรื่อยๆนั่นสื่อถึงว่าเขาไม่ได้เพิ่งจะทำนะ นะคะ นั่นสื่อถึงว่าตัวแฟนคุณเอง ด้วยอาจจะมีหน้าที่ตำแหน่งที่ดีแหละแต่เขาอาจจะรักษาชื่อเสียงเกียรติของเขาด้วยการที่แบบว่าเหมือนแบบยังทำหน้าที่เป็น แฟนที่ดีของคุณแต่ลึกๆแล้วคือเขาก็ไปหาความสุขข้างนอกเหมือนกันเพียงแต่ว่าในอดีตอาจจะไม่ได้แบบเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่จริงจัง จนกระทั่งณวันเนี้ยนะคะในช่วงเนี้ย มันทำให้คุณรู้สึกว่ากับคนคนนี้ที่เขาเจอ บางทีอาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกันก็เป็นได้มันทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ย เขาพร้อมที่อยากจะไปเริ่มต้น กับคนนี้แล้วเพราะที่ผ่านมาคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเจ้าชู้ เขาคบไปเรื่อยเติมเต็มความสุขให้กับเขาอะไรประมาณนี้คุณรู้มาตลอดแต่คุณก็เหมือนแบบว่ายอมทนน่ะอมทุกข์รู้ว่าเขานอกใจรู้ว่าเขานอกกายแต่ ในช่วงนั้นคือเขาไม่ได้จริงจัง เขาไม่ได้มีในลักษณะที่แบบพฤติกรรมหรือว่าการกระทำที่แสดงชัดเจนว่าเขาอยากจะจบความสัมพันธ์กับคุณจนกระทั่งมาถึงคนคนนี้ มันเหมือนกับท่าทีเขาชัดเจนมากเลยว่าอยากที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณอยากไปอ่ะเพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับคนใหม่เพราะดูเหมือนแล้วแบบความรู้สึกของเขาคือไม่มีให้กับคุณหรอกแต่กลับมีให้กับไอ้คนปัจจุบันที่เขากำลังคบกำลังคุยอยู่นะคะ ซึ่งสิ่งนี้มันก็เลยทำให้คุณเกิดสภาวะแบบเครียด นอนไม่หลับกังวลอะไรต่างๆนะคะ และคุณรู้ได้เลยว่าการที่เขากลับมาเวลาที่คุณถามอะไรต่างๆคือมันจะเป็นในสภาวะที่แบบ นับวันยิ่งทะเลาะกันมากขึ้นและมันยิ่งทำให้คุณเครียดเพราะลูกก็เริ่มโตมากขึ้น สิ่งที่คุณกังวลคือความรู้สึกของลูกเวลาที่คุณกับเขาทะเลาะกันทุกครั้งคุณเสียใจคุณร้องไห้ลูกคุณรับรู้นะคะเนี่ยเนาะเพราะพลังงานความรู้สึกของตัวแฟนคุณในตอนนี้คือเขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคุณแล้วนะ ใจเขาคืออยากจะไปเริ่มต้นกับไอ้คนใหม่ที่เขา เจออยู่ในตอนนี้นะคะเขาไม่ได้คิดว่าเขาทำให้คุณเสียใจนะ เขาไม่ได้คิดว่าเขาผิดอะไร นะคะเพราะมันเหมือนกับตัวเขาเองเขาแสดงชัดเจนมานานแล้วว่า เขาไม่ได้รักคุณเพียงแต่ว่าเขาอยู่ในสภาวะที่เหมือนแบบว่า สภาวะที่แบบ ทำหน้าที่ ในฐานะแฟนแต่ที่ผ่านมาคืออาจจะเป็นในสภาวะที่แบบเที่ยวไปเรื่อยคบไปเรื่อยยังไม่เจอคนที่แบบว่าเขาอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ ซึ่งเขาเพิ่งจะมาเจอพอเขาเจอปุ๊บสัญญาณที่มันชัดเจนก็คือเขาอยากที่จะเลิกกับคุณเพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับคนใหม่โดยที่ในตอนนี้คือเวลาที่คุยกันคือมันเหมือนกับว่าคุณกับเขาอะทะเลาะกันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเพราะใจเขาอะอยากจะไป รั้งไม่อยู่นะคะ เพราะว่าอะไรเนาะคนใหม่มองว่าอาจจะเป็นเด็กก็ได้นะคะ เด็กอายุน้อยๆ คือแบบวัยรุ่นน่ะนะคะ เพราะจะเห็นเนาะว่าสิ่งตอนนี้คือความรู้สึกของแฟนคุณบอกได้เลยว่า ไม่ว่าอะไรเขาก็ไม่สนใจละ แม้กระทั่งลูก แม้กระทั่งคุณ คือตอนนี้สิ่งที่เขาสนใจคือเขาอยากจะไปเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับคนใหม่ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะเสียใจ คุณจะอะไร แม้กระทั่งความรู้สึกของลูกเอง เขาก็ไม่ได้แคร์ละตอนเนี้ย เพราะกำลังหลงนะคะ อันนี้คือพลังงานของเขา ที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณก็คือแฟนคุณแหละนะคะ แต่พลังงานของคุณน่ะ คือตอนนี้มันเหมือนกับว่า คุณก็พยายามทำหน้าที่ในส่วนของคุณให้ดีที่สุดในการที่จะประคับประคองสิ่งที่มีค่า มองว่าไอ้สิ่งที่มีค่าตัวเนี้ย อาจจะสื่อถึงครอบครัวเหรอ สื่อถึงลูก น่าจะสื่อถึงครอบครัว คุณอยากจะรักษาสถานะครอบครัวไว้นะ เพราะมีพลังงานของสามเหรียญอาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยแหละนะคะ พูดคุยต่อรองนี่10เหรียญขึ้นมาแสดงว่า คุณยอม อยู่ในความสัมพันธ์มานานเหมือนกันนะคะ บางที อาจจะสื่อถึง10 ปีก็เป็นได้นะที่คุณยอม อยู่ในความสัมพันธ์นะเพื่อที่จะรอให้ลูกโต เพื่อที่จะประคับประคองให้ลูกไม่ได้รู้สึกว่าขาดพ่อหรือว่าขาดแม่ นะคะ ซึ่งคุณก็ยอมให้เขาแบบไปเที่ยวเจ้าชู้ไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าขอให้เขากลับมาบ้าน กลับมาหาครอบครัวอะไรประมาณนี้ อันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณในอดีตเนาะ แต่พอมาในตอนนี้เขามาเจอกับคนใหม่ มันเหมือนกับว่ามันเป็นพลังงานที่เขา รักแล้วก็มีใจหรือว่าหลงแหละ ให้คนใหม่ไปแล้วอะนะคะ เราก็เลยอยากจะมาจบกับคุณ เพราะฉะนั้นพลังงานในตอนนี้ของคุณคือคุณโคตรที่จะเครียดเลยอะนะคะ ถ้าตาม ความคิดของคุณนะมันเหมือนแบบคุณก็รู้แหละว่าการที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวของคุณคุณสามารถที่จะเป็นได้นะ แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณแคร์ก็คือความรู้สึกของลูก คุณถึงพยายามที่จะประคับประคอง ความสัมพันธ์ของครอบครัวให้แบบ ให้ยื้อไว้อะประมาณนั้นนะคะ แต่มองดูตอนนี้ลูกคุณก็โตในระดับหนึ่งละ มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบว่าเอ้ย ถ้าอย่างนั้นก็คือแบบทบทวนแหละว่าเอ้ยฉันจะเอายังไงต่อไป เพราะมองดูแล้วคือ มองว่าลูกอะเริ่มที่จะ รู้แล้วก็รับรู้ความเป็นจริงได้ บางทีมันอาจจะสื่อถึงคุณกำลังชั่งใจว่า คุณจะบอกความจริงกับลูก หลังจากที่พูดคุยบอกความจริงกับลูกละ ให้ลูกเข้าใจ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดของคุณแหละ เพราะคุณก็อยากจะไปเจออะไรใหม่ๆอยู่แล้วอะเดอะซันขึ้นมานะคะ เนาะซึ่งสื่อได้เลยว่า เมื่อคุณ จบความสัมพันธ์กับเขานะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น รู้ไหมว่าคืออะไรนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นบอกได้เลยว่า The Justice ขึ้นมา เป็นพลังงานที่เหมือนแบบว่าทุกอย่างอะ มันไม่ได้เป็นในลักษณะที่ คุณจะต้องถูกกระทำเสมอไปนะคะ เชื่อไหมในอนาคต แฟนคุณนะคะ เขาจะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำกับคุณและลูก เพราะอะไรนะคะ เพราะถ้าดูตอนนี้ คนใหม่ที่เขาอยากจะไปเริ่มต้นด้วยอ่ะหนึ่งละนะคะ มองว่าเป็นคนที่ทำงาน สองละด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานของเขา สามละตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มี มันเป็นในสภาวะที่ตัวแฟนคุณอ่ะหลงเอาความรู้สึกไปให้อีกฝ่ายหนึ่ง แต่มองดูแล้วอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่ได้รู้สึกเรียกว่าไม่ได้รู้สึกแบบ รักหรือว่าต้องการที่จะสร้างครอบครัวกับแฟนคุณจริงๆ แต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาเข้ามาเพื่อที่ต้องการที่อยากจะได้ผลประโยชน์ จากแฟนคุณมากกว่า ถ้ามองดูนะคะเนาะใช่นะคะ นั่นสื่อถึงว่าบอกได้เลยว่ามือที่3ที่เข้ามานะคะ เขาเข้ามาเพื่อที่จะ หวังผลประโยชน์แค่ชั่วขณะเท่านั้นแหละนะคะ อันเนี้ย คือ เหมือน The Justice ขึ้นมาบอกว่าคุณรอดูได้เลย นะคะ สุดท้ายแล้วตัวแฟนคุณอ่ะเขาจะเสียใจกับสิ่งที่เขาตัดสินใจทำในวันนี้ และมันก็จะเป็นวันที่คุณไม่อยู่ณจุดๆนี้ละ เป็นวันที่คุณตัดสินใจ ออกจากจุดๆนี้ไปแล้วนะคะ มาดูต่อนะคะ และมันก็จะเป็นวันที่ เขาอ่ะ เหมือนเป็นสภาวะที่เหมือนแบบว่า สำนึกได้อ่ะ ก็แบบไม่มีคุณอยู่แล้วอ่ะ คือเรียกว่า เป็นในสภาวะที่แบบบาดเจ็บหนัก เจออะไรมาหนักแล้วอ่ะ พอหันกลับมาคือเป็นในสภาวะที่ไม่มีคุณอยู่แล้วอ่ะ พลังงานของตัวแฟนคุณอ่ะบอกได้เลยเนาะว่าคือในตอนนี้ความรู้สึกของแฟนคุณใช่แหละหลงแล้วก็รักคนใหม่ แต่ในขณะเดียวกันคนใหม่ที่เข้ามานะคะ เขาเข้ามาในสภาวะที่ หลอกล่อหวังผลประโยชน์ เนาะแนวโน้มในอนาคตเป็นไปได้มาก ที่ตัวแฟนคุณเขาจะเสียใจกับสิ่งที่เขาทำ เนี่ยนะคะ เพราะไอ้คนที่เข้ามาเขามาเพื่อหวังผลประโยชน์ แต่ในวันนั้นนะคะ วันที่เขาหันกลับมาเขาจะไม่เจอคุณแล้ว นะคะ อันนี้คือพลังงานของแฟนคุณที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะ มันได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออะไร คุณกับลูกอะนะคะ ไม่อยู่แล้ว ไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนาะ บางทีอาจจะเป็นแค่เขา อาจจะอยู่ในสถานะแค่เป็นพ่อหรือเป็นแม่ให้กับลูกคุณเท่านั้น แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรต่างๆ ระหว่างคุณกับเขามองว่าไม่มีแล้ว มันจบลงแล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นในสภาวะที่เขาหันกลับมาในวันที่แบบเขาไม่เหลือใคร เขาคือไม่เหลือใครเลยนะ เพราะคนที่เข้ามาหาเขาอะที่เขากำลังลงอยู่ในตอนเนี้ยเขามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากแฟนคุณ นะคะ พอหมดผลประโยชน์ แล้วแฟนคุณหันกลับมา เขาจะไม่เหลือใครนะคะ เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นบอกได้เลย เขาจะรู้สึกว่า เขาไม่น่าปล่อยคุณกับลูกไปเลย อันนี้คือพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ นี่คือพลังงานในส่วนของตัวแฟนคุณเอง ทีนี้มาดูในส่วนของ พลังงานในส่วนของคุณเนาะหนึ่งไม้เท้ามองว่าตัวคุณเองก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแหละนะคะ ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าในช่วงนั้นพอคุณหันหลังให้ไปกับลูกละนะคะ มันเป็นพลังงานที่คุณบอกกับตัวเองว่าข้างหน้ามันต้องมีอะไรที่ดีกว่าการเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้น คุณตัดสินใจไปเริ่มต้นใหม่กับลูกนะคะ ในช่วงที่คุณ เริ่มต้นใหม่ แน่นอนนะมันต้องใช้เวลานะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ ความที่คุณเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยอยู่กับลูกนะคะ มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ และตัวนี้มันจะเป็นเกราะกำแพงอย่างดีเวลาที่คุณจะเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆคุณก็จะมีขอบเขตหรือว่ามีเกราะในการที่จะเลือกคนที่จะเข้ามา เป็นคู่ชีวิตของคุณเพราะอะไรนะคะหนึ่งละคุณจะมองถึงลูกคุณด้วยว่าเขารับลูกคุณได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะมีแบบทั้งลูกคุณก็จะเป็นด่านด้วย แล้วก็ตัวคุณด้วย เพราะคุณเคยผ่านความสัมพันธ์ในลักษณะที่แบบ เคยผิดหวัง เคยเสียใจนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้บอกได้เลยว่า จะเป็นบทเรียนที่สุดท้ายแล้วว่ามันจะทำให้คุณ รู้สึกว่าการที่คุณรักตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดละ มันเหมือนกับว่าคุณจะไม่ได้ยึดติดกับความรักกับการที่มีใครเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็น ครั้งนี้หรือว่าครั้งไหนๆนี่นะคะ พลังงานสี่ไม้เท้าเนี่ยมองว่าในอนาคตเนาะความเป็นพ่อเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณทำหน้าที่ได้ดีนะ คุณสามารถที่จะส่งลูกคุณเรียนสูงๆได้นะคะ ให้เขาจบการศึกษา มีงานมีอะไรทำนะคะ และมันก็เป็นช่วงเวลาที่มันเหมือนกับว่าจักรวาลบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้คืนความสุขให้กับตัวเองแล้ว เมื่อลูกเรียนจบหรือว่าลูกได้ทำงานนะคะ เขาจะกลับมาดูแลคุณนะ นะคะ เขากลับมาดูแลคุณ และมันเหมือนกับโลกเนี้ยนะคะ จะมอบความสุขมอบความ สดใสให้กับชีวิตคุณ อันนี้คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะ เพราะฉะนั้นนะว่าในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เริ่มต้นคุณกับเขาก็มีในเรื่องของนี่แหละนะคะ การตั้งใจที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน มีลูกด้วยกัน ซึ่งคุณก็รู้นะคะว่าหลังๆมาเขาค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะคะ คือเจ้าชู้มาตลอดแหละ แต่คุณทนอยู่นะคะ บางทีคุณอาจจะเริ่ม จับได้ว่าเขานอกใจหรือเจ้าชู้อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบว่า ตั้งครรภ์ก็เป็นได้นะคะ แต่คุณก็ยอมอยู่ในความสัมพันธ์นั้น เพราะคุณมองว่าคุณมีลูกเล็กๆ คุณอยากจะให้แบบลูกโตก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร คุณถึงยอมอยู่ในความสัมพันธ์นั้น ยอมให้เขาไปหาความสุขนอกบ้านนะคะ ยอมให้เขาไปหาความสุขนอกบ้าน ยอมกล้ำทั้งที่อยากที่จะออกจากความสัมพันธ์ใจแทบขาดแต่อยู่เพื่อที่จะรักษาครอบครัวอยู่เพื่อนะคะ จนนะวันหนึ่งอ่ะ ตัวแฟนคุณอ่ะกลับเจอคนที่เขาหลงและอยากที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณ ซึ่งสิ่งนี้มันทำให้คุณแบบเครียดหนักเหมือนกันนะคะ คุณพยายามเจรจาประคับประคองแหละ เหมือนแบบให้เงื่อนไขว่ารอให้ลูกโตกว่านี้กว่านี้หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ พอมาถึงณจุดไหนคะ พลังงานไพ่ในสิ่งที่ไพ่สื่อออกมาคือคุณกล้าตัดสินใจที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้นะไปกับลูกนะคะ ส่วนแฟนคุณเนาะถ้ามองดูนะคะ พลังงานความสัมพันธ์ของเขากับคนใหม่นะคะ คนนี้ถ้าดูแล้วคือมันเหมือนกับเขาคบกับแฟนคุณเพราะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงาน เพื่อที่จะมาหวังผลประโยชน์ไม่ได้จริงนะคะ เชื่อว่าสักวันหนึ่งนะคะ สุดท้ายแล้วอะในวันที่เขาถูกทิ้งนะคะ เพราะมันมีพลังงานของเนี่ยนะคะ ในส่วนของเขาก็คือ5ถ้วยเนี่ย ในวันที่เขาถูกทิ้งอ่ะเขาจะรู้สึกเสียใจในสิ่งที่เขาทำกับคุณและลูก เพราะสุดท้ายเขาจะไม่เหลือใครนะคะ ส่วนตัวคุณเองนะคะ ในวันที่คุณ มาเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ มองว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นเพราะลูกนะคะ เมื่อเขาจบการศึกษา มีงานทำเขาจะกลับมาดูแลคุณ แล้วก็เขาจะเป็นความสุขให้กับคุณนะคะ อันนี้คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่สื่อในวันนี้นะคะ โดยรวมนะคะ พลังงานที่ไพ่อยากจะสื่อถึงคุณนะคะ เมื่อคุณปิดประตูบานเก่านะคะ สื่อถึงประตูบานเก่าที่ไม่มีความสุขนะคะ เชื่อเถอะค่ะว่าจักรวาลจะเป็นผู้เปิดประตูบานใหม่ที่สดใสกว่าเดิมให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมิตรภาพกัลยาณมิตรอะไรต่างๆนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้คุณน่ะกลายเป็นคนใหม่ที่สมบูรณ์ขึ้น เข้มแข็งขึ้น และจะทำให้คุณน่ะพร้อมที่จะเดินหน้าสู่ ความสุขอย่างแท้จริง เพราะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เชื่อว่าเมื่อคุณทุกข์อยู่ในความสัมพันธ์นั้นมาระยะเวลาที่ยาวนาน สิ่งที่คุณได้กลับมาก็คือความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง และสิ่งหนึ่งที่อยู่กับคุณแน่นอนเลยก็คือการที่คุณรู้สึกว่าความรักอะไรก็ไม่เท่ากับการที่คุณรักตัวเองนะคะ สิ่งนี้แหละนะคะ มันจะทำให้คุณสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆ เพื่อความสุขของตัวคุณเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย